สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ เวลา 8:58 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายพิพัฒน์พงศ์อิสระเสนาณอยุธยากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์มอนเบอรี่แยมกลีบกุหลาบผสมสตรอเบอรี่เพื่อสมทบกองทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถในมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ในขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นางฉลวยกาญจนชูศักดิ์และครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นายพสุวิน ปฏิมาสุนทรและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นายพงศักดิ์เกษวัติวงศ์ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลในโอกาสครบ 25 ปีของมูลนิธิเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2566 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและของที่ระลึก
ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้อุปทูตรักษาการชั่วคราวสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวถวายพระกรยาหารค่ำในโอกาสที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณประเทศญี่ปุ่นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 19 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณโรงแรมที่ประทับกรุงโตเกียว ไปยังภัตตาคารเทปัญญากิคามอน พระราชทานพระวโรกาสให้นางปรางทิพย์กาญจนหัตถกิจ อุปทูตรักษาราชการชั่วคราว สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว ถวายพระกยาหารค่ำในโอกาสเสด็จทอดพระเนตรเทคนิคการเลี้ยงและการขยายพันธุ์ปลาคาร์ฟด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ จะเป็นประโยชน์ต่อการประมงและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนานาชนิดของเกษตรกรไทย และทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการ ณ ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานสคสพุทธศักราช 2567 เนื่องในโอกาสวันปีใหม่พุทธศักราช 2567 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานสคสพุทธศักราช 2567 แก่ผู้ถวายงาน ภายในสคสด้านซ้ายมีพระนามสรพร้อมข้อความอวยพร3ภาษา ได้แก่ภาษาอังกฤษ Season's Greetings and Best Wishes for the New Year 2024 ภาษาฝรั่งเศส Joyeux Fête Meilleures Vœux pour l'année 2024 และภาษาไทย สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช 2567 ขอให้สุขสันต์ตลอดปี โดยด้านล่างทรงลงพระนามสิริวัณวรี นอกจากนี้สคสด้านขวาเป็นภาพพระราชทานจำนวน3พระรูป โดยฉายพระรูปคู่กับสัตว์ทรงเลี้ยงประกอบด้วย พระรูปฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้น ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีฉายคู่กับสุนัขทรงเลี้ยงชื่อคุณน้ำหอม พระรูปฉลองพระองค์ชุดสูทสากลในฐานะทรงเป็นคณะนักกีฬาทีมชาติไทยฉายคู่กับสุนัขทรงเลี้ยงชื่อคุณ MI6 และพระรูปฉลองพระองค์ชุดทักซิโด โดยทรงลงแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทศิลปะการบังคับม้าในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกมส์ซึ่งทรงม้าประจำพระองค์ชื่อแซมบ้าคิง
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ 3/2566 ที่ห้องประชุมอาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่าพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ 3/2566 2566 โดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิผลการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมของคณะกรรมการมูลนิธิในเรือนจำต่างๆ เช่นเรือนจำอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ เรือนจำอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ และโรงพยาบาลแม่ข่ายในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งแผนการดำเนินงานเพื่อดูแลเด็กและเยาวชนในสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ที่มูลนิธิจะเข้ามาดูแล และครอบคลุมกิจกรรมในเรื่องสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชน และความคืบหน้าการประกวดเรือนจำดีเด่นในปีงบประมาณ 2566 โครงการราชทานปันสุขดำเนินงานภายใต้มูลนิธิราชทานปันสุข มีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ทรงเป็นองค์ประธานกรรมการเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือด้านการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์และเวชภัณฑ์แก่โรงพยาบาลราชทัณฑ์สถานพยาบาลโรงพยาบาลที่ให้การรักษาผู้ต้องขังเพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาลและการสาธารณสุขอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรม
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญพระห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่จังหวัดน่านและอุตรดิตถ์ ที่โรงเรียนเมืองลีประชาสามัคคีอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายวิลาสรุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดน่านเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวจำนวน 2,500 ชุด โดยในช่วงเดือนธันวาคมจังหวัดน่านมีสภาพอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าทั่วทุกพื้นที่จากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวในปี 2567 พบว่ามีราษฎร 15 อำเภอขาดแคลนเครื่องกันหนาวจำนวน 92,354 ชิ้นทางจังหวัดจึงมีแผนจะแจกจ่ายเครื่องกันหนาวเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้ครอบคลุมทั้ง 15 อำเภอ จากนั้นเดินทางไปที่โรงเรียนวัดจอมแจ้งอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน 2,500 ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอบ้านโคกในอำเภอฟากท่าในอำเภอน้ำปาดในอำเภอท่าปลาและในอำเภอทองแสนขันเป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปมอบให้ราษฎรในพื้นที่ต่อไปโดยวันนี้มีราษฎรอำเภอบ้านโคกมารับผ้าห่มกันหนาวและชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทาน 205 ชุด จังหวัดอุตรดิตถ์พื้นที่ตอนบนเป็นที่ราบบนภูเขาสภาพอากาศค่อนข้างหนาวโดยเฉพาะอำเภอน้ำปาดอำเภอฟากท่าและอำเภอบ้านโคกราษฎรได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศที่หนาวเย็นทุกปีโดยมีความต้องการเครื่องกันหนาว 88,145 คน